ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ เน็ต เข้าปุ๊บหลุดปั๊บ แหม เป็นใจหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ เอา เข้าใหม่นะ คือ ผมได้ตัวใหม่มาแล้วแหละ ตอนนั้นเพชรผมมีประมาณ 500 หรือ 600 เม็ดนี่แหละ สุ่มนางไปหมดเกลี้ยง แล้วคิดว่าคุ้มไหม ผมว่าคุ้ม แต่หลายคนว่าไม่ ก็ไม่รู้ละ มันแล้วแต่คนชอบอะนะ ผมเล่นตาแรกไปก็ ชนะนะ นี่นะ คืนก่อน นี่คือผมเพิ่งเล่นนะ ก็จะไปเล่นกันเลย เราจะมาดูกัน ว่ามันจะได้หรือ ผมจะผ่านไหม หรือจะชนะจะแพ้ แต่ตัวผมเนี่ยเอาไม่เต็มนะ ก็ขอซื้อการ์ดก่อน พร้อม โอเคครับ ไปกันเลยครับ โอ้โหครับ เจอตัวเดียวกันซะด้วย นี่ คือของผมอะยังไม่เต็ม โห นี่ครับผมยังไม่มี เจ้าเต่าเจี๊ยบควบคุมเท่าไหร่ 40 เห็นไหมไม่ควบคุม 90 การ์ดแบ็กออก ไม่น่าก็เชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อ ดูกันเลย เจอตัวเดียวกัน ระหว่างอัพเต็มกับอัพไม่เต็ม อันไหนจะชนะ คือนางมาทำไมอ่ะ 24% เท่าไหร่ 21 คือนางไม่รู้เรื่องว่าไง ต้องมาก็ได้นะ แพ้ อย่าดับเบิลบ่อยเด้ เขาจะเล่นกับเราไหมเนี่ย ว่าเขาจริงเคร่งเครียดหรือเปล่า มาดูกัน เป็นไง อย่างเซียน เรียนไม่มา ตายอย่างเดียว ใช้ไปเถอะ ก่อนที่จะไม่ได้ใช้ ผู้หญิงมันดับชีวิตตัวเองอะ No ขอคืนเถอะ โอ้ย สำรวจถ้ำเลยเหรอ ทำไมแม่เหล็กนี่ จุดจุดจุด คือธงใช่ไหม นางไม่บินหรือว่าไง เอาไงก็ดีนะ จะเบิ้ลไปถึงไหน เกมนี้จะแพ้ไหมเนี่ย เอาจริงๆเลยนะ คูณสี่ ตาย บินตามด้วยอ่ะ บินตามกูด้วย โอ้โห ชุนออกจากถ้ำ เชี่ยจริง แปลแบบว่า เกลียดมาก เอ้า เราต้องตัด ห้าไหม แจม เกมนี้จะชนะไหม ให้ทาย คอมเมนต์เลย นั่นไง เลยไปหนึ่ง งั้นจะไม่โดนตัดก่อนเหรอ นั่น มึงโดนตัดแน่ ไม่ตัด โอ้ย 40% ปวดชาละวัน เอาศึกเด้งกลับ แต่อย่างดี 13 ก็ขอดับเบิลนะ เฮ้ย มันก็จะชนะ คือเราชนะ ก็ชนะนะ ถึงอัพไม่เต็มก็ชนะได้ แต่เราใช้ทักษะเพิ่มนิดนึง ถ้าเวลเราก็โอ้โหไป5 เมตร ไม่ต้องแจกหรอกว่ะ เอาเรื่องจริง ได้ไป20 เมตร ได้เรื่อง เอ้า ลืมรับ ก็ขอ